สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกๆท่านเข้าสู่ CHAOPHYA Channel กับผมเจมส์ CHAOPHYA นะครับ และสำหรับวันนี้เราอยู่กันกับ Go and Gallery นะครับ โดยคลาสที่ผมจะพูดถึงในวันนี้ก็คือเพจด็อกเตอร์นะครับผม หรือหมออีกานั่นเองนะครับ โดยในวันนี้นะครับผมจะเล่นในสายของ Alchemist นะครับ เป็นสายผสมยานั่นเองนะครับ มาดูในส่วนของ Mastery นะครับ Mastery ของสายนี้จะเน้น Wis เป็นหลักนะครับ โดย Wis ในที่นี้นะครับเราอัพถึง 18 นะครับ Falling Blade ของเรานะครับจะสร้างความเสียหาย Shadow เพิ่มเติม โดยอิงจากค่าสติปัญญาหรือค่า Wis นั่นเองนะครับ ถ้าดัน Wis ถึง 33 นะครับ ความเสียหายจะสร้างความเสียหายพิเศษให้กับศัตรูด้วย debuff นะครับผม แล้วก็ถ้า Dex ถึง 20 นะครับ จะรับค่าต้านทานเวทมนต์เพิ่มเติม 10%จากอุปกรณ์ ต่อไปในส่วนของพรสวรรค์นะครับ Waking Potion นะครับ จะเป็นการที่ทำให้ศัตรูที่อยู่ในระยะใกล้ของเรานะครับทำความเสียหายให้กับเรานะครับ ลดลง 30% น่าจะหมายถึงเพื่อนร่วมทีมเราด้วยเนาะคือหมายถึงว่าถ้าศัตรูอยู่ในระยะของเรานะครับ ต่อไปนะครับ Medical Zone ก็คือพื้นที่รักษานั่นเองเนาะก็คือเพื่อนๆของเรานะครับที่อยู่ใกล้ๆเรานะครับ จะได้รับการฟื้นฟู HP เมื่อเวลาผ่านไปคล้ายๆกับสกิลของ Warrior นะครับ มาดูในส่วนของสกิลนะครับ Mix Potion นะครับ เป็นการเลือกยานะครับ แล้วก็โยนออกไปใส่เป้าหมาย โดยตัวยานะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัวด้วยกันก็คือFrozen นะครับ เป็นการแช่แข็งเป้าหมาย 1 วิ หลังจากนั้นจะทำให้เป้าหมายเคลื่อนที่ช้า 2 วินาที Poison นะครับ Poison คือการก็คือพิษนั่นเองครับ สร้างความเสียหายพิษให้กับศัตรูระยะเวลาหนึ่ง ส่วน Serenity นะครับ ก็เป็นการสร้างความเสียหายแล้วก็ลด cooldown ของสกิลอื่นๆลง 4 วินาทีหลังจากโจมตีนะครับ ต่อไป Shadow Missile นะครับ เป็นการยิง missile ออกไปนะครับ ใส่ศัตรูโดย missile เนี่ยจะปล่อยทีละ 2 ลูกนะครับ โดยจะวิ่งช้าๆนะ แล้วก็สร้างความเสียหายให้กับศัตรูนะครับ โดยสกิลนี้สามารถเก็บได้2 stack นะครับ ก็คือยิงได้ทีละ 4 ลูกนั่นเองนะ สกิลนี้ความเสียหายเพิ่มขึ้นตามวิทนะครับ 33% ต่อไป Ultimate นะครับ Ultimate เนี่ยจะเป็นการ buff นะครับ เลือกตัวเองหรือเพื่อนร่วมทีมนะครับ เพื่อเสริมความแข็งแกร่งโดยการมอบโล่ 30 หน่วยบวกกับ 50% ของพลังชีวิตสูงสุด เป็นเวลา 6 วินาทีนะครับ สำหรับสายเพจด็อกเตอร์นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะ หากชอบนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ